สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแกงเผ็ดใบยอนะคะปลาดุก อันนี้คือแม่สามีทำให้ทานนะคะ วันนี้ก็คือเป็นวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะคะ ค่ะ อันนี้แม่สามีกำลังเอาพริกแกงลงไปผัดให้หอมนะคะ ให้มันมีกลิ่นหอมหอมก่อนนะคะ ผัดจนมันมีกลิ่นหอมออกมา ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไปแล้วก็เติมน้ำใส่ไปด้วยนะคะ เพิ่มความหอม ค่ะ ก็คอยเติมน้ำไปเรื่อยๆนะคะ ผัดแล้วก็ใส่ปลาดุกลงไปนะคะ ใส่ปลาดุกลงไป ปลาดุกที่เราเตรียมไว้ก็ประมาณ สองโลกว่าๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เคล้ากันให้มันเข้าที่ ผัดจนมันเข้าที่กันนะคะ คลุกเคล้ากันนะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ด้วยเครื่องปรุงรส ใส่น้ำปลา ใส่ผงนัว ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ใส่ใบยอที่เราเตรียมไว้นะคะ ใกล้จะได้รับประทานกันแล้วนะคะ อันนี้ก็คือแม่สามีทำให้กิน แม่สามีทำกับข้าวอร่อยนะคะ มาทีไรเขาจะทำให้ทานให้ตลอดเลยค่ะ เขาจะทำกับข้าวให้เราทานทุกวันเลยตั้งแต่ถ้าเรามาที่นี่มาที่บ้านอ่างทองนะคะ ทำกับข้าวเก่งมากเลย นี่ก็ใส่กะทิลงไปด้วยนะคะ ใส่กะทิจนกว่ามันจะหมด ใส่แล้วก็คน คนให้ไม่ต้องคนแบบแรงๆนะ คนให้พอประมาณนะคะ คนอย่า อย่าคนบ่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะเละ เพราะกำลังจะเสร็จแล้ว คือแบบว่ารสชาติที่เราชิม คือรสชาติดีมากเลย แม่สามีน่ารักมากเลยค่ะ ทำกับข้าวให้กิน ขอบคุณนะคะ สำหรับแกงใบยอ อร่อยมากเลยค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ จะมีอีกเมนูหนึ่งนะคะ กำลังจะทำต่อจากเมนู แกงใบยอปลาดุกนะคะ ขอบคุณค่ะ